สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ ผมหมอนัทนะฮะทางช่องดูดวงนะครับผม วันนี้ก็มาพูดถึงชาวราศีตุลกันหน่อยนะครับ ในช่วงของเดือนกันยายนนะครับผม ของท่านมีอะไรบ้างนะครับ ก็แน่นอนฮะเดี๋ยวขอแนะนำก่อนหลาย ๆ ท่านนะฮะที่ดูมานะครับ ก็มีลูกค้าบางท่านก็คิดว่าตัวเองเป็นราศีตุลแต่พอเช็คลัคนาแล้วก็ต่างกันนะครับ ตรงนี้แต่ยังไงซะสำหรับท่านที่ รับชมรับฟังอยู่เนี่ยก็จะอธิบายก่อนว่า ก็คือผู้ที่เกิดราศีก็คือวันที่ 17 ตุลาถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนั่นแหละครับคือเดือนเกิดสำหรับท่านที่รู้ลัคนาตกฟากหรือตกในลัคนาราศีตุลเนี่ย ท่านก็เช็คดูเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผม มาก่อนอื่นก็ หัวข้อเนี่ยผมจะมองว่าช่วงเนี้ย ดาวศุกร์จะย้ายแล้วนะครับ ก็หมายความว่าท่านจะต้องมีเรื่องการงานที่เกิดขึ้นแน่นอนนะสำหรับท่านใดที่กำลังเกี่ยวเรื่องการงานนะก็มีผลค่อนข้างที่ดีของตัวคุณเลยนะเรื่องการงานเนี่ยหนึ่งหัวข้อก่อนนะครับ แต่อีกหนึ่งหัวข้อเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีก็คือในช่วงระยะเนี่ย ดาวพุธของเราเป็นวินาศนะครับ วินาศในที่นี้ก็สัมพันธ์กับในเรื่องหนึ่งการสื่อสารหรือข้อมูลความลับอะไรอย่างนี้ หรือได้ยินได้ฟังได้เห็นอะไรเงี้ยอิทธิพลของดาวพุธนะฮะสัมพันธ์กับตัวชะตามาระวังกันหน่อยนะฮะแล้วก็ดาวศุกร์ก็จะไปอยู่ ราศีเมถุนเห็นไหมฮะดาวพุธด้วยนะฮะดาวพุธของเขาคืออยู่บ้านเมถุน บ้านดาวพุธดาวพุธเนี่ยจะเป็นดาวที่วินาศในความหมายนะฮะก็ส่งผลที่ผมจะอธิบายว่าบางครั้งบางคราวในเรื่องการบาดหมางนะครับ แล้วก็คู่ครองกับการพูดคุยนะครับผิดใจอะไรยังไงเนี่ยอันนี้หัวข้อนี้ก่อนนะฮะอันนี้หัวข้อนี้ก่อน แต่ถ้าเรามองอีกมุมนึงเนี่ย ในเรื่องข้อดีเนี่ยก็คือดาวศุกร์จะย้ายมาอยู่ในเรือนการเงินของคุณนั่นแหละครับผมอ่ะมาดูกันหน่อยนะครับ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้นะครับ มีดาวอะไรย้ายบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันที่2นะครับ ดาวศุกร์จะย้ายนั่นหมายความว่า เหตุการณ์ในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ในบ้านของราศีเมถุนภพสุภาเนี่ยนะฮะแต่ก็สัมพันธ์กับ ดาวราหูนะฮะ การริเริ่มการดำเนินหรือการเปลี่ยนแปลงหรือการที่จะอะไร ก้าวต่อไปอย่างนี้เป็นต้นนะฮะในช่วงระยะนั้นแล้วศุกร์ย้ายนะครับ ก็อยู่ในเรือนภพแห่งการงานท่านนะครับ สัมพันธ์ในเรื่องงานที่อยู่การงานอย่างนี้เป็นต้นนะฮะบางท่านกำลังมีการปรับเปลี่ยนที่อยู่การงาน อย่างนี้เป็นต้นเช่นกันนะครับ ช่วงนั้นเลยอิทธิพลดาวศุกร์ดาวศุกร์ดีไหมดีอยู่เนี่ยครับตอนนี้ดาวศุกร์โอเคดี แต่ว่าดาวอังคารเนี่ยเล็งกับเรานะฮะเล็งมา แล้วก็ อังคารเป็นทั้งดาวคู่ครองด้วยแล้วก็ดาวศุกร์ทำมุมหักร้างกันใช่ไหม หักร้างกันหมายความว่าจะต้องไม่ได้ความร่วมมือหรือมีปัญหาอะไรกันอย่างที่ผมบอกเพราะว่าดาวพุธนี่แหละเป็นตัวแปรที่สัมพันธ์ตรงนี้อยู่นะครับสำหรับท่านนะฮะเพราะว่าเรื่องความรัก หนึ่งเรื่องก่อน ของคุณนะครับแต่สมมติบอกว่าเรื่องงานการอะไรเนี่ยก็อยู่ในเรื่องของราศีกรกฎนะครับดาวศุกร์ของเราและเป็นดาวตำแหน่งของตัวเจ้าตาทั้งนั้นอ่ะตรงนี้เลยสำหรับ อีกมุมนึงเนี่ย ถ้าเราโสดก็จะมีคนอื่นเข้ามาในชีวิตก็ได้นะฮะในช่วงระยะนั้นเพราะว่าดาวอังคารก็คือดาวประจำตัวของดาวคู่ครองด้วยเช่นกันนะฮะแต่มีดาวมฤตยูนี่แหละกุมอยู่ก็เรียกว่ามาระวังหน่อยอังคารจะฉุนเฉียวหงุดหงิดง่ายนะครับ สำหรับเรื่องความรักดาวคู่ครอง ต่อนะครับ หลังจากนะครับ วันที่2ดาวศุกร์ย้ายใช่ไหมครับ อังคารกับพฤหัสและก็เสาร์เนี่ย อังคารนี่เขาเรียกว่า มนหรือว่าอยู่กับที่นะฮะไม่ได้เดินไม่อะไรอยู่กับที่เลยเปรียบมันคาอยู่ตรงนี้ของเรานะฮะ เปรียบเทียบว่าเรากำลังโดนดาวอังคารที่เล็งกันมาตรงนี้นะครับ แล้วดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ย บางท่านเนี่ยนะฮะ กำลังคิดคุ้นคิดกับเรื่องที่ทางนะฮะ ที่ทางหรือทำมาหากินกับแหล่งความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะชาวราศีตุลตรงนี้ด้วยนะครับ มาเข้าสู่วันที่10กันยายนนะครับดาวราหูย้ายนะฮะก็ ช่วงดึกเลยนะฮะ ย้ายไปอยู่ในราศีพฤกษ์มีดาวศุกร์ เจ้าของบ้านคือดาวศุกร์แน่นอนเห็นไหมครับนี่เห็นไหมฮะ อยู่ในภพของมรณะเลยมรณะนะฮะ มรณะด้วยนะฮะ แม่บางทีความหมายคืออะไรมรณะนะครับ ถ้าท่านแบบว่า ในเรื่อง การศึกษาหรือการเล่าเรียนอะไรเงี้ยช่วงนี้อาจจะแบบหยุดพักหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะหนึ่งความหมายอาจจะเป็นเรื่องของการงานเข้ามาเกี่ยวเห็นไหมครับเพราะดาวศุกร์เนี่ย เจ้าของบ้านเขาอยู่ตำแหน่งภพแห่งกรรมะหรือการงานของตัวดาวศุกร์นะครับ นี่คือประเด็นหนึ่งก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามองประเด็นว่าดาวราหูเนี่ยคือยังไงเป็นเลิกเกี่ยวกันอยู่แล้วนะฮะมีดาวพุธเนี่ยเป็นตัวแปรที่แบบว่าเรื่องวินาศเนี่ยมันตามมาอยู่ ผมก็เลยยังบอกว่าเนี่ยหัวข้อเนี่ยถ้าเรื่องงานการเนี่ยโอเคอยู่นะฮะเรื่องการการนี่โอเคอยู่ เพียงแต่ว่าดาวความปัญหาในเรื่องอะไรครับ ไม่ลงรอยกับเรื่องความรักนี่ผมจะเน้นในหลักๆนะฮะเพราะอิทธิพลดาวพุธของเรา ไม่ทราบว่าไปทำอะไรหรือปิดบังอะไรนะฮะโดนอิทธิพลดาวพุธตรงนี้เลยนะครับผมช่วงระยะนั้นของตัวท่านนะฮะ นี่คืออิทธิพลดาวราหูนะฮะ อันนี้ดาวราหูเนี่ยนะถ้าเกิดมีดาวอะไรอยู่ตำแหน่งนี้ด้วยนะก็จะโดนเหมือนกันนะครับสำหรับท่านที่เป็นชาวราศีตุลนะฮะลัคนาราศีตุล ของท่านนะครับอันนี้ก็พูดถึงดาวจรอยู่นะครับผม มาต่อนะครับ เข้าสู่วันที่10กันยาแล้วนะครับก็ กินเวลาจนถึงดาวอาทิตย์ย้ายนะครับก็คือวันที่17กันยายนนี้นะครับดาวอาทิตย์นะครับดาวเป็นภพลาภะของตัวเจ้าตานั่นแหละนะครับเป็นลาภะนะครับลาภะในที่นี้ก็บอกที่บอกไงว่าจะเป็นในเรื่องของงานการหรือได้อะไร ได้งานลู่ทาง ช่วงระยะนั้นของตัวท่านนะฮะ พอลาภะมาเสร็จปุ๊บ ลาภะเป็นวินาศความหมายของศัพท์วินาศนะฮะแต่วินาศอะไร นะฮะก็ที่บอกพุธนี่ไงรออยู่เห็นไหมฮะ แล้วสัมพันธ์กับอังคารอังคารดาวคู่ครองที่โยกกันอยู่นะครับ สำหรับท่านนะฮะ แล้วก็มาระวังกันหน่อยนะครับ ผมมองว่าในเรื่องความรักเนี่ยลาภะเราวินาศ ไอ้สิ่งที่เราทำหรือผลประโยชน์หรือสิ่งที่เรามีอยู่มันก็ทำให้เราเสียไปก็ได้สำหรับท่านนะฮะ มาระวังในเรื่องของทรัพย์สินและเงินทองตรงนี้นะครับหนึ่งประเด็นนี้นะฮะ จะสังเกตให้ดีๆนะครับว่าช่วงนี้ ดาวราหูก็ตีโกนกับพุธอยู่แล้วแล้วก็มีดาวศุกร์ที่ทำมุมวินาศ กับมรณะในความหมายใช่ไหมครับบางท่านเนี่ย ถึงขั้นแบบว่าในเรื่องการเดินทางนะฮะ เปลี่ยนไปเกณฑ์การเดินทางในเรื่องของการงานเพราะดาวศุกร์เนี่ยเป็นเรื่องของการงาน แล้วก็ดาวแห่งการเดินทางเนี่ยก็ชัดเจนด้วยนะครับบางท่าน เหมือนอพยพนะฮะหรือยกย้ายต่างแดนอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นนั้นเหมือนกัน นี่คือหนึ่งตำแหน่งนั่นแหละครับผมตรงนี้นะฮะ อ่ะมากันต่อนะครับ แล้ว19แล้วนะครับ ดาว17เนี่ย17คือดาวอาทิตย์นะครับ17 18 19 2 วัน 3 วันนี้นะครับดาวพุธก็ที่วินาศมาก็กุมเรานะครับกุมเราเลยนะฮะ กุมเราในที่นี้ก็สัมพันธ์แน่นอนนะครับว่ามาจากความหมายอะไรบ้างนะฮะก็คือในเรื่องของภพวินาศเห็นไหมฮะ ดาวพุธกับดาวอังคารเกิดอะไรครับถกเถียงกันนะฮะระมัดระวังกันหน่อยนะครับถกเถียงกันนะครับถกเถียงกันเนี่ยหนึ่งข้อนะครับของคุณนะฮะ ถ้ามองด้านดีถ้าเรามองด้านดีล่ะ อังคารศุกร์อยู่นี่พุธอยู่นี่อังคารอยู่นี่ทำมุมกันใช่ไหมก็ถกเถียงในที่นี้มันจะเป็นเรื่องของธุรกิจการงานก็ได้ ในเรื่องเรียกว่า ข้อโต้แย้งเหตุผลนะฮะในการทำงานร่วมกันหรือธุรกิจอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ได้นะฮะเพราะดาวศุกร์ก็อยู่ตำแหน่งที่ดีของเขานะครับผมแต่อันนี้ คือดาวจรแต่ดาวเดิมท่านไปทำอะไรมาเนี่ยดาวพุธจะเป็นโดนตำแหน่งนี้ของคุณนะฮะ เพราะผมมองว่ากันยาเนี่ย ดาวพุธเนี่ยโคจรมาปุ๊บใช่ไหมฮะ19ใช่ไหมครับ แล้วก็เข้าสู่วันที่24นะฮะดาวพุธก็จะหยุดละจะหยุดเลยนะฮะจากที่อังคารเนี่ยหยุดอยู่นะฮะพุธก็หยุดอยู่เลยมันจะเกิดการเรียกว่า34นะฮะ34นี่คือเรียกว่าอะไรครับ คู่ คู่ขัดแย้งกันหน่อยนะฮะสามกับสี่เปรียบเทียบว่าอังคารเนี่ยเป็นดาวที่เรียกว่า ลงมือนะฮะแต่ดาวพุธเนี่ยจะเล่น ข้อมูลหรือการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละครับผมตรงนี้ ประเด็นนี้เช็คดีๆนะครับสำหรับท่านในช่วงระยะนั้นนะครับ แต่ถ้ามองการงานเนี่ยไปให้ผลดีก่อนนะฮะแต่ถ้ามองดาวสองดวงเนี่ยเห็นไหมครับไม่โอ ตรงนี้นะครับผม24 กันยายนนะครับ เข้าสู่วันที่29นะครับดาวศุกร์ย้ายสู่ราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์ของเรานะฮะ ก็อยู่ภพราพะนะฮะจะดูดีไหมก็เรียกว่า อยู่ในมุมที่ดีกับตัวเรานะดาวศุกร์แต่ดาวที่ยังวินาศเห็นไหมฮะพยายามบางท่านเนี่ยผมบอกได้ก่อนเราระวังสุขภาพด้วยนะครับดาวสองดวงนี้นะครับสุขภาพได้ด้วยเหมือนกันนะฮะของตัวท่าน นั้นช่วง กันยายนนี้นะครับภาพรวมเนี่ยหนึ่งก็จะเกี่ยวในเรื่องของนะฮะ หุ้นส่วนนะฮะ ธุรกิจ นะงานนะฮะตรงนี้เราให้เหตุผลค่อนข้างที่จะดีนะฮะเพราะดาวอังคารเนี่ย ดาวอังคารเดินท่านอยู่ที่ใดนะฮะเปรียบเทียบง่ายๆว่าถ้าอยู่ในงานการเงิน หรือพบตำแหน่งดีโคจรมาช่วงเวลานี้ก็ส่งผลดีต่อตัวชะตาในด้านหุ้นส่วนและคู่ครองนะฮะหนึ่งประเด็น สองถ้าเรื่องธุรกิจร่วมกันก็จะมีภพสหชาติอยู่แล้วนะฮะมิตรสหายหรือเพื่อนฝูงการร่วมงานในเรื่องธุรกิจอย่างก็ได้เช่นกันของตัวท่านนะครับหนึ่งความหมาย แต่ถ้าเกิดท่านมี ความรักอยู่แล้วนะครับเพราะว่าดาวสืบเนื่องว่า อนาคตในช่วงของกันยานี้นะครับ เข้าตุลา ดาวอังคารจะ อะไรโทษทีครับ อริหรือมีปัญหานะฮะปัญหาแล้วพุธจะเป็นวินาศตามมาเนี่ยสองหัวข้อนี้นะฮะประเด็นหลักๆแล้ว ศุกร์จะตามมาในช่วงของตุลาด้วยศุกร์จะตามมาด้วยอันนี้มองเห็นชัดเลยเห็นไหมครับสำหรับตรงนี้ นั่นแหละครับผมนั่นหมายความว่า ถ้าท่านจะทำอะไรหุ้นส่วนอ่ะหนึ่งหุ้นส่วนความรักเช็คดีๆนะฮะเช็คดีๆกันหน่อยนะฮะว่าจะรอดกันไหมหรือจะแบบฟันฝ่าไปได้หรือเปล่านั่นแหละครับผมช่วงนี้ผมก็จะวิตกหน่อยนะครับแต่ข้อดีในที่นี้จะเป็นเรื่องมีดาวสองดวงเอง ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยจะโคจรจะขึ้นไปนะฮะจะหยุดและจะขึ้นไปนะฮะอย่างที่บอกในเรื่องของที่ทางที่อยู่การลงทุนอะไรอย่างเงี้ยมันมีผลต่อตัวชาวตาแล้วก็ไอการจะทำที่ทางที่อยู่จะเกิดขึ้นนะฮะแล้วไปอยู่ใหม่ไปอยู่ที่ใหม่ก็ได้แล้วก็ดาวราหูเป็นมรณะด้วยที่รอรับอยู่ก็ดาวเนี้ยจะขึ้นทั้งสองดวงนี้นั่นแหละครับผมตรงนี้เลยนะครับกับสำหรับชาวราศีตุลนะครับผมของท่าน นั้นก็จะดีในความหมายนั้นถ้าพุธท่านไม่เสียนะพุธไม่เสียนะก็โอเคหมายความว่าดาวเดิมท่านนะครับบางท่านมีพุธ อยู่ในเรือนการเงินก็โอเคได้มีเกณฑ์เรื่องเงินโชคลาภแน่นอนเพราะว่าตกลาภะได้เช่นนั้นเหมือนกันนั่นแหละครับอันนี้คือดาวจรนะฮะสำหรับทุกท่านนะครับผมอ่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับชาวราศีตุล เดือนกันยายนนี้นะครับแล้วก็ ถ้าผมบอกว่ามองแล้วในเรื่องของความรักหลักๆมากกว่านะฮะมันเป็นอะไรที่ยังไม่ลงรอยกันนะครับหรือยังไม่ได้สามัคคีหรือดีขึ้นตรงนี้ผมน่าเป็นห่วงตรงนี้มากกว่าสำหรับชาวราศีตุลนะครับ อ่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะติดตามรับชมกันมานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ